ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพินอายุสิบเก้าปีเกิดป่วยตายกระทันหัน เธอไปเกี่ยวข้าวกลับมาบ้านตอนเย็นมาช่วยแม่หุงข้าวหากับข้าวกินกัน เธอมีพ่อแม่แล้วก็พี่ชายอีกคนหนึ่งรวมเป็นสี่คน ประมาณสามทุ่มพินก็มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงแต่ไม่มีไข้ พินก็เรียกพ่อแม่ให้ช่วยพาไปหาหมอหน่อยปวดหัวมากเหลือเกิน พี่ชายได้ยินก็รีบเอาวัวเทียมเกวียนให้น้องสาวหนุนตักแม่ แต่ยังไปไม่ถึงไหนพินก็ดิ้นทุรนทุรายสิ้นใจคาตักแม่ พ่อกับพี่ชายเลยต้องนำร่างพินกลับมาบ้าน พี่ชายของพินก็รีบไปบอกปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาให้ทราบเรื่อง ทุกคนก็ตกใจยายกับย่าก็ถึงกับเป็นลม ทุกคนที่รู้เรื่องต่างก็บอกว่าเสียดายพินมาก เพราะว่าหน้าตาดีอายุก็ยังน้อย มีหนุ่มๆมาจีบหลายคนแต่พินก็ยังไม่เคยรับรักใคร เพราะว่าแม่สอนว่าต้องดูให้ดีก่อนที่จะเลือกใครมาเป็นคู่ รวยจนน่ะไม่สำคัญขอให้เป็นคนดีเหมือนพ่อ ขยันเหล้าไม่กินตกเย็นก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา จะสูบก็แต่ยาสูบที่มวนใบตองไม่ได้สิ้นเปลืองอะไร เพื่อนบ้านก็แห่มาช่วยงานจัดสวดศพที่บ้านห้าคืน หลายคนก็เอาของมาช่วยงาน เอาข้าวสารผักผลไม้หมูไก่มาหุงหาเลี้ยงกันตามประสาคนบ้านนอก ปรากฏว่าหมาก็หอนตั้งแต่สวดวันแรก ก็มีหลายคนที่นอนเป็นเพื่อนศพบรรยากาศก็มีแต่ความโศกเศร้า แม่ของพินนั้นร้องไห้ตลอดเวลา ญาติญาติก็พากันปลอบใจให้กินข้าวบ้างให้นอนบ้าง พี่ชายก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเพราะว่าพ่อแม่นั้นทำอะไรไม่ถูก ตัวพี่ชายก็เสียใจไม่น้อยเพราะว่ารักน้องสาวมาก ไหนจะต้องเกี่ยวข้าวให้เสร็จก็มีเพื่อนบ้านและญาติมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าว ช่วยกันวันเดียวข้าวที่เหลือจากการเกี่ยวมาสามวันก็เสร็จ คืนนี้เป็นคืนที่สามที่สวดศพก็มีคนเห็นพินยืนร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้าน แสงจากตะเกียงเจ้าพายุ ทำให้นายหนุนชายหนุ่มที่เคยหลงรักพินเห็นพินกำลังยืนร้องไห้สะอึกสะอื้น นายหนุนก็รีบวิ่งขึ้นเรือนด้วยความกลัว เพื่อนบ้านก็ถามนายหนุนว่า เอ็งเป็นหาอะไรล่ะวิ่งเสียงดังโครมโครมพระท่านกำลังเตรียมจะสวดเอ็งนี่ไม่มีมารยาทเลย นายหนุนก็ปากคอสั่นพูดกับเพื่อนบ้านสองสามคนว่า ฉันเห็นพินมันยืนอยู่ข้างต้นไม้หน้าบ้านมันยืนร้องไห้อยู่ พอทุกคนหันไปมองก็ต้องขนลุกทั้งตัว ปรากฏว่าเห็นพินผมยาวสยายกำลังยืนก้มหน้าอยู่ ตานึกก็พูดขึ้นมาว่า ชิบหายแล้วผีอีพินมันเฮี้ยนได้ยังไงกันวะเนี่ย หรือว่ามันยังเสียดายตัวมันที่ยังสาวยังสวย หรือไม่มันคงจะห่วงพ่อแม่มัน คืนพรุ่งนี้กูไม่มาแล้วรอไปเผาที่วัดเลยดีกว่า ทุกคนที่เห็นต่างก็เห็นด้วยกับตานึก เมื่อพระสวดเสร็จหมาหอนพระท่านก็กลับวัดไป คราวนี้เรื่องที่เห็นผีของพินก็พูดกันจนรู้กันทุกคนในงาน แม่ของพินก็รีบลงไปที่ต้นไม้หน้าบ้านบอกว่า พินเอ้ย เอ็งออกมาให้แม่เห็นหน่อยสิ แม่อยากจะเห็นเอ็ง แม่ไม่กลัวหรอก คนที่เขากลัวน่ะเอ็งอย่าให้เขาเห็นเลย คืนนี้หลายคนก็พากันกลับบ้านเหลือญาติอยู่ไม่กี่คน พ่อก็เรียกแม่ให้ขึ้นบ้านเถอะยุงมันเยอะ พี่ชายก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะบวชหน้าไฟให้เองนะพิน บวชสักเจ็ดวันเองอย่าห่วงอะไรเลย ปรากฏว่าถ้วยชามที่เลี้ยงข้าวต้มวางกองเต็มไม่มีใครกล้าเก็บไปล้าง บรรดาญาติก็ต้องเก็บล้างกันเอง เพื่อนบ้านแม่ครัวต่างโกยแนบกลับบ้าน หลายคนก็บอกว่าจะมาวันเผาโน่นเลย พอตกดึกพินก็ไปเรียกเพื่อนบ้านที่กลัวตนที่หน้าบ้าน บอกว่าพรุ่งนี้ให้ไปฟังพระสวดด้วยนะ ถ้าไม่ไปฉันจะมาเรียกแบบนี้ทุกวัน คนที่บอกว่าจะไปตอนวันเผาก็ถูกเรียกทุกคน ยกเว้นนายหนุนที่นอนจับไข้ตัวสั่นอยู่ห้องเดียวกับพ่อแม่ จนพ่อกังวลว่านายหนุนลูกชายสุดที่รักจะหัวโกรนก็ปลอบใจลูกชายว่า ตอนอีพินมันไม่ตายเองก็รักมันสุดหัวใจ วันวันอ้อนแต่ให้พ่อแม่ไปขอ แล้วตอนนี้เองจะกลัวทำไม มันคงเห็นว่าเองรักมันมากมันก็เลยมาให้เห็น นายหนุนก็บอกพ่อว่า พ่อไปจุดธูปบอกอีพินมันนะฉันไม่รักมันแล้วละผู้ชายอื่นก็มีหลายคนที่ชอบมันนะให้มันไปหาคนอื่นมั่งเหอะ ข่าวการตายของพินได้ยินไปถึงหูนายเจริญลูกคนมีเงินที่อยู่อีกตำบล นายเจริญไปงานแต่งเพื่อนที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งก็เลยเพิ่งจะรู้ตอนกลับมาตอนนั่งกินเหล้ากับเพื่อน ซึ่งนายเจริญนั้นเคยเห็นพินที่งานวัด ก็เลยสืบเสาะจนเจอว่าพินอยู่ที่ไหน แล้วนายเจริญก็ไปจีบแต่พินไม่ชอบ นายเจริญก็รู้สึกเสียดายก็บอกว่า คืนพรุ่งนี้คืนสุดท้ายจะไปฟังสวดสักหน่อย นี่ถ้ารู้ว่ามันจะตายนะข้าจะฉุดมันปล้ำให้หนำใจซะก่อนที่มันจะตาย เออมันไม่ยอมคุยกับข้าเวลาไปหามันที่บ้าน นี่ข้าไม่หล่อตรงไหนวะ นั่นนะสิเอ็งทั้งหล่อทั้งรวยถ้าข้าเป็นผู้หญิงนะข้าเอาเอ็งทำผัวนานแล้ว ข้าไม่ไปด้วยนะโว้ยเขาว่าผีนางพินน่ะมันดุชะมัดเลย คนเขากลัวกันทั้งหมู่บ้าน มันออกมาเรียกมาหลอกเขาทั่วข้ากลัว เออแน่จริงก็มาหลอกกูสักหน่อยสิกูจะจับทำเมียซะเลย มันจะได้รู้ว่าไอการมีผัวแบบข้านี่มันเยี่ยมขนาดไหน เอ้ยคืนนี้แยกย้ายเว้ยร้านจะปิดแล้วกลับบ้านนอนกันก่อนเดี๋ยวข้ากลับทางเดียวกับไอ้ชม เสร็จแล้วต่างก็แยกย้ายเดินกลับบ้านที่อยู่ไกลจากร้านค้าพอสมควร นายเจริญกับนายชมนั้นมีบ้านอยู่ใกล้ๆกันก็มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นประจำตกเย็นของอีกวันหนึ่งนายเจริญกับนายชมก็มางานศพของพิน ผู้คนก็มากันเต็มบ้านเพราะว่าชาวบ้านกลัวพินจะไปเรียกอีกก็มาฟังสวดกันตามปกติ พอฟังพระสวดเสร็จ นายเจริญกับนายชมก็เดินกลับมาจากงานศพซึ่งต้องเดินไกล สามสี่ โลกว่าจะถึงบ้าน พอเดินกลับไปได้สักพักหมาก็หอน ไอ้เรินมึงอยู่ข้างหลังดีกว่าให้กูอยู่ข้างหน้ามันเสียวสันหลังว่ะ มึงนี่บ้าใหญ่แล้วผีเผลอมีที่ไหน มึงลองมาหลอกกูสิกูจะแก้ผ้าปล้ำซะเลย นายชมก็เลยเปลี่ยนมาเดินข้างหน้าเพราะว่าทางเดินแคบสองข้างทางมีแต่ต้นหญ้าต้นหนาม ทางนี้มันเปลี่ยวไม่ได้เดินผ่านนาของใคร แต่ยังดีที่มีแสงของพระจันทร์ส่องสว่างพอให้เห็นทางได้ พอเดินมาได้สักพักนายชมก็หยุดเดินนายเจริญก็ถามว่า หยุดทำไมวะมึงจะแวะฉี่หรือยังไง แม่มึงมาแล้วไอ้เรินไอ้เวรเอ้ยมึงคุยกับมันเลยนะ นายชมก็ดันตัวนายเจริญไปอยู่ข้างหน้านายเจริญก็บอก อะไรของมึงวะ พอมองไปข้างหน้าปรากฏร่างของพินยืนอยู่แล้วก็ยิ้มให้ เฮ้ยพินมาได้ไงเนี่ย พี่อยากจะเป็นผัวฉันไม่ใช่เหรอมาสิเข้ามาสิ เฮ้ยพี่พูดเล่นตอนเนี้ยหัวใจพี่มันตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วหลีกทางให้พี่กลับบ้านเถอะพี่ขอโทษที่พี่ปากไม่ดี ไม่ได้หรอกผู้ชายเนี่ยพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นจะเอาฉันไปพูดเล่นสนุกปากไม่ได้นะ แก้ผ้าเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะหักคอทั้งคู่อะแหละ พินพูดเสียงดังแล้วกลายร่างเป็นปีศาจเน่าขึ้นอืดน่ากลัว นายเจริญตัวสั่นยกมือไหว้ปลก ส่วนนายชมนั้นหันหลังแล้วก็วิ่งหนีทิ้งนายเจริญเพื่อนรัก พินไม่ยอมปล่อยนายเจริญไป บังคับให้แก้ผ้าแล้วโยนเข้าป่าข้างทาง นายเจริญเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนพินก็บังคับให้นายเจริญเดินแก้ผ้ากลับบ้าน แล้วพินก็หายวับมาอยู่ข้างหลังนายเจริญ แล้วตัวนายเจริญก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต จนมาถึงร้านค้าเจ้าประจำที่ใกล้จะปิดตอนสี่ทุ่มแต่ก็ยังมีคนอยู่ เจ้าของร้านเขาเห็นก็ตกใจก็ถามว่า ไอ้เรินเปรตเข้าสิงมึงหรือยังไงวะเนี่ยถึงได้วิ่งแก้ผ้าแก้ผ่อนแบบนี้ นายเจริญทั้งเหนื่อยทั้งหอบก็บอกว่า ช่วยด้วยฉันถูกผีหลอกมันบังคับให้ฉันแก้ผ้า หลายคนก็มารุมถามว่าผีที่ไหนบางคนก็ไม่เชื่อ หาว่านายเจริญเพี้ยนแล้วก็หัวเราะงอหายสร้างความอับอายให้กับนายเจริญยิ่งนัก ผัวเจ้าของร้านก็เลยเอาผ้าขาวม้ามาให้ใส่ นางหมวยลูกสาวเจ้าของร้านก็ขำหนักบอกว่า แหมรูปร่างก็สูงใหญ่แต่ว่าสมบัติเนี่ยมีนิดเดียวนะ <laughs> การที่ถูกผีพินหลอกนายหนุนกลับไม่เป็นอะไร แต่นายเจริญนั้นหัวโกรนผมร่วงเป็นหย่อมๆมันจึงสร้างความแค้นให้กับนายเจริญเป็นยิ่งนัก ก็เลยปรึกษากับนายชมว่าจะไปหาหมอผีเรียกวิญญาณพินถ่วงน้ำ เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ทำให้อับอายแล้วก็ต้องโกนหัว แล้วก็ไม่รู้ว่าผมมันจะขึ้นมาเต็มหัวเหมือนเดิมหรือเปล่า จากนั้นก็ไปหาหมอผีมาเรียกชื่อนามสกุลของพิน ถึงแม้ว่าร่างจะถูกเผาไปแล้วแต่พินก็ยังไม่ได้ไปไหน ก็มาปรากฏตัวตามที่หมอผีใช้คาถาอาคมเรียกมา นายเจริญก็บอกว่า มึงทำกูแสบมากนะต่อไปเนี่ยกูจะให้มึงถูกขังอยู่ในหม้อ พินก็แสดงอาการโกรธจัดหมอผีก็สาดข้าวสารเสกไปยังร่างของพินที่มาปรากฏจนพินนั้นร้องด้วยความเจ็บปวด เสร็จแล้วหมอผีก็ท่องคาถาบังคับให้พินลงไปในหม้อ แล้วก็เอาผ้ายันปิดเอาไว้ไปถ่วงน้ำในคืนนั้น ช่วงใกล้รุ่งพี่ชายของพินที่กำลังบวชเป็นพระอยู่ ก็ฝันว่าพินมาบอกว่านายเจริญเอาหมอผีมาจับตัวไปถ่วงน้ำได้รับความทรมานเหลือเกิน และพินก็ได้บอกตำแหน่งที่ถูกถ่วงน้ำ พอพระพี่ชายตกใจตื่นก็ข้องใจในความฝัน ก็เลยไปกราบเรียนท่านเจ้าอาวาส หลังจากที่บิณฑบาตและฉันเช้าแล้ว ท่านเจ้าอาวาสก็ขอไปนั่งทางในดูก่อน ได้ความยังไงแล้วท่านจะมาบอก เมื่อผ่านไปสองชั่วโมงท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าพินถูกขังวิญญาณจริง ขอให้ไปบอกพ่อแม่และญาติช่วยกันนำหม้อนั้นขึ้นมาปลดปล่อยวิญญาณของพิน พระพี่ชายก็รีบทำตาม ญาติก็แห่กันไปช่วยงมหาในจุดที่พินบอกไม่นานก็เจอ พ่อแม่ก็จุดธูปบอกกล่าวพินว่า อย่าอาฆาตจองเวรกับนายเจริญเลยขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีพ่อแม่ขอร้อง พระพี่ชายก็ช่วยพูดแล้วก็แก้ผ้ายันออก ก็เหมือนมีควันสีขาวจางๆพุ่งออกมาจากหม้อ ทุกคนก็บอกว่าอย่าไปทำร้ายหมอผีหรือว่านายเจริญกับเพื่อนๆเลย ขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันเถอะ แล้วพ่อก็เอาไม้ทุบหม้อนั้นจนแตก ข่าวว่ามีคนเอาวิญญาณของพินออกจากหม้อรู้ไปถึงนายเจริญ ตัวนายเจริญก็เกิดความกลัวหนีไปอยู่กับพี่ชายอีกอำเภอหนึ่งไม่กล้าอยู่บ้าน จนต่อมามีคนเข้าว่านายเจริญบวชแล้วไม่สึกอีกเลย พินได้มาเข้าฝันบอกลาพ่อแม่แล้วก็พี่ชาย นับแต่นั้นก็ไม่มีใครเจอผีพินอีกเลย ทุกคนก็อยู่กันอย่างสงบร่มเย็นสืบมา แต่เรื่องที่หมอผีจับผีพินใส่หม้อถ่วงน้ำนั้น ยังเป็นที่เล่าขานกันเรื่อยมา แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตามครับ เรื่องนี้เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า อย่าปากพล่อยพูดดูถูกผู้หญิงทั้งที่เขาไม่เคยทำอะไรผิดใจ ไม่ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่ควรจะพูดแบบที่นายเจริญพูดครับ